น้องต้า น้องต้าบอกว่าเป็นประสบการณ์ที่มีคนมาฝากเล่าครับ เรื่องนี้ผ่านมาสักประมาณ สองถึงสาม ปีแล้ว เกิดขึ้นที่ เอ่อ จังหวัดติดทะเล แต่ไม่บอกว่าที่ไหนนะ ตั้งชื่อเรื่องว่ายินดีผีต้อนรับ ถ้าน้องต้าอยู่ในสายแล้ว สวัสดีครับต้า
สวัสดีครับพี่นัทครับ
สวัสดีครับต้าครับ
ครับผม
ต้าได้ยินเสียงพี่ชัดเจนไหม
ชัดเจนครับ
ชัดเจนเลยเนาะ
ฮะ
ไม่มีเสียงสะท้อนนะ
ไม่มีครับ
โอเค ต้า เดี๋ยวนะ เราเคยคุยกันแล้วถูกไหม
ใช่ครับ
ตั้งแต่บ้านเก่า
ใช่ครับ
โอเค ต้าฟังอยู่แถวไหน
พระรามสองครับ
พระรามสองสัญญาณการรับฟังรายการคืนเผาผีเป็นยังไงบ้าง
ชัดเจนครับพี่นัท
ชัดเจนแจ่มแจ่มแจ่มว้าวเลยนะ
ใช่ครับ
โอเค นะครับ วันนี้หนึ่งเรื่องที่จะมาเล่าสู่กันฟังในคืนเผาผี พี่ใช้คำว่าคนเผาผี
ครับ
นี่ตอนนี้คนที่น่าจะประมาณคนที่เจ็ดคนที่แปดแหละ
ครับ
ในค่ำคืนนี้นะฮะ
อืม
เอ่อ ตั้งชื่อเรื่องว่ายินดีผีต้อนรับ
ครับ
เฮ้ยมันคืออะไรต้าเล่าให้ฟังหน่อย
ก็เรื่องเนี้ยจริงๆได้ยินได้ฟังมาตั้งแต่เอ่อสมัยผมผมเคยทำรายการเหมือนพี่นัทนี่แหละก็แบบฟังเรื่องผีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
มีน้องคนหนึ่งโทรเข้ามาเล่าครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของรุ่นพี่เขาคนหนึ่ง
อืม อืม
นะใช้ชื่อว่าพี่เก่งก็แล้วกัน
ครับ
พี่เก่งเนี่ยก็ทำงานอยู่ในบริษัทที่น้องเขาทำนั่นแหละครับจนมันมีช่วงเทศกาลหยุดยาว
ครับ
นะครับเขาก็มาเล่าให้ให้น้องผมฟังว่าพี่เก่งเนี่ยเขาอยากจะไปเที่ยวที่จังหวัดเนี้ยแต่แต่เขาบอกแค่ว่ามันเป็นจังหวัดที่มันติดทะเล
อืม ครับ
แล้วก็มีความรู้สึกแบบเอออยากไปและอยากไปแค่คนเดียวไม่ไม่ได้ชวนเพื่อนไม่ได้ชวนใครไปอะนะฮะเขาอยากไปแค่คนเดียวเลยเขาก็เริ่มต้นจากการหาโรงแรมก่อน
อื ม ครับ
นะครับก็เปิดอินเทอร์เน็ตดูนู่นดูนี่ไปโทรไปเช็คที่แรกก็บอกว่าเต็มนะครับที่ที่สองที่ที่สามก็บอกว่าเต็ม
อืม ครับ
จนเขามีความรู้สึกว่าถ้าโทรไปที่ไหนก็เต็มอ่ะงั้นเอางี้ละกันเดี๋ยวนั่งรถไปที่จังหวัดนั้นเลยแล้วเดี๋ยวไป walk in เอา
อ๋อ ไปเสี่ยงเอา
ไปเสี่ยงเอาครับ
อืมๆครับ
ไปเสี่ยงเอาหน้างานเลยนะฮะ เขาก็เลยนั่งรถเป็นรถรถทัวร์นะครับ
อืม
นั่งตั้งแต่ช่วงเช้าไปถึงจังหวัดจังหวัดเนี้ยน่าจะช่วงประมาณสี่ห้าโมงเย็นครับพี่นัท
ครับ ครับ
พอถึงปุ๊บเขาก็ไปหาข้าวกิน
อื
ไปร้านนู้นร้านนี้นู่นนี่นั่นอะไรของเขาไปเรื่อยนะ
ม อืม
จนเวลาประมาณสักสามทุ่มได้พี่นัท
ครับ
เขาก็เริ่มหาโรงแรมแหละ
อา
เดินผ่านโรงแรมไหนก็เต็ม เดินเข้าไปถามมีห้องพักไหมก็บอกว่าเต็ม
อืม
หาอยู่อย่างเงี้ยจนถึงเวลาประมาณสักสี่ห้าทุ่มได้ครับพี่นัท
ครับ
เขาก็เลยเปิดมือถือ แล้วก็พิมพ์ search ใน Google ว่า
อืม
โฮสเทลที่ใกล้ที่สุด
ครับ
ปรากฏว่ามันมีชื่อโฮสเทลชื่อหนึ่งครับ ผมผมว่าคุณผู้ฟังแล้วก็พี่นัทเองน่าจะนึกภาพคำว่าโฮสเทลออกเนาะ
อืม ๆ ๆ
คือมันเป็นการที่แบบไปนอนรวมกับคนอื่นอะในห้องห้องเดียวอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็เจอที่นี้ครับ แล้วก็เดินไปปรากฏว่าไปเจอวินมอเตอร์ไซค์
ครับ
ก็บอกว่าพี่พาไปส่งผมที่โฮสเทลนี้หน่อย วินมอเตอร์ไซค์เขาก็มองหน้าแล้วก็ถามว่าไปไปไปที่นี่เหรอ เขาบอกใช่พี่เนี่ยไปที่นี่เลย เขาก็ขี่รถไปนะครับ ทีนี้วินมอเตอร์ไซค์ไม่ได้จอดหน้าโฮสเทลครับ
อื
เหมือนห่างจากโฮสเทลเนี้ยประมาณสักสักยี่สิบสามสิบเมตรอะไรประมาณเนี้ย
ม อืม
น้องเขาก็เดินไปเออพี่พี่เก่งเขาก็เดินไปนะครับเขาก็เดิน
ครับ
พอไปถึงปุ๊บโฮสเทลเนี่ย มันเป็นชั้นเดียวครับพี่นัท
อา
แล้วก็ไฟข้างหน้าเนี่ยก็แบบสลัวสลัวหน่อยนะฮะ
อ้อ
เขาก็เดินเข้าไป ก็ปรากฏว่าไปเจอเคาน์เตอร์ ตรงเคาน์เตอร์เนี่ย เจอคุณลุงท่านหนึ่ง
อืม
นั่งอยู่ที่เคาน์เตอร์ครับ
ครับ
ลักษณะเหมือนเหมือนนั่งแบบใกล้ๆจะหลับแล้วเพราะมันค่อนข้างดึกอะนะฮะ
อ้อ ๆ
เขาเลยไปถามคุณลุงว่าคุณลุงมีห้องพักให้ผมไหมลุงบอกมีมีเนี่ยมันมีเตียงเหลืออยู่เนี่ย
อืม
แต่ลุงเขาบอกว่าหนุ่มแต่มันแพงหน่อยนะมันช่วงเทศกาล
อา
พี่เก่งเขาก็ถามว่าแพงเนี่ยมันเท่าไหร่ครับลุง
อา ๆ
ลุงเขาบอกว่าแปดร้อยบาทเฮ้ยแปดร้อยบาทนี่สำหรับคนกรุงเทพมันไม่แพงอ่ะ
ก็ไม่เท่าไรนะ
ไม่เท่าไหร่นะแล้วในช่วงเทศกาลนี่ยิ่งแบบโอ้ยมันหาราคานี้ไม่ได้ใช่ไหมพี่นัท
อืม ครับครับ
เขาเลยอ๋อโอเคลุงมันไม่แพงหรอกผมเอาเลยเนี่ยผมผมผมจองเลยเช็คอินเลยเขาก็เตรียมจะหยิบบัตรประชาชนเตรียมนู่นเตรียมนี่อะไรเงี้ยลุงบอกว่าไม่ไม่ต้องบัตรประชาชนที่เนี่ยมันไม่มีระบบคอมพิวเตอร์อะไรหรอกให้เซ็นชื่อเอาในสมุด
อา
ลุงเขาก็ยื่นสมุดกับปากกามาพี่เก่งเขาก็เขียนชื่อเขียนอะไรไปลุงบอกว่าตังค์ไม่ต้องจ่ายเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยจ่าย
ไม่เก็บตังค์ด้วย
ไม่ยังไม่เก็บตังค์ด้วยครับ
เออ ๆ
อืมเขาเลยบอกเนี่ยไอ้หนุ่มเดินผ่านเคาน์เตอร์ไปเนี่ยห้องอยู่ทางขวามือนะ
ครับ
เขาก็เดินผ่านคุณลุงไปพอไปถึงห้องขวามือที่คุณลุงว่าครับพี่เก่งเขาก็เปิดประตูเข้าไปครับเอ่อพอเปิดประตูเข้าไปเนี่ยตรงกลางเลยนะครับพี่นัทมันจะเป็นทางเดินเนาะ
อา อา
แล้วสุดทางเดินก็จะเป็นคล้ายๆเป็นระเบียง
ครับ
เตียงอ่ะมีทั้งหมดแปดเตียงด้วยกัน แบ่งฝั่งละสี่เลย เอ้ยแบ่งฝั่งละสี่เตียงเลยซ้ายสี่ขวาสี่
อืม อืม อืม
เขาบอกว่าพอเปิดประตูเข้าไปเนี่ย เตียงทุกเตียงมันไม่ได้มีคนอยู่ครับ แต่มันมีเตียงสุดท้ายที่อยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ย
ครับ
เขาเห็นคนอยู่ประมาณเจ็ดแปดคนเนี่ย เหมือนกำลังนั่งคุยนั่งอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้
อา
ไปกระจุกรวมตัวกัน
อา
เขาก็ อุ๊ย เป็น เป็นคนพักคนใหม่แล้วมาซะดึกด้วย ก็เลยรู้สึกเริ่มเกรง เกรงใจคนที่เข้ามาแล้วนะครับ
อ้อๆ อ้อเดี๋ยวนะ ในการนั่งกระจุกเขาเนี่ย เขานั่งอยู่บนเตียงหรือว่าอยู่รอบ
อืม
ๆ เตียง?
เขา เขาบริเวณอยู่ อยู่บริเวณเตียงนะ ทั้งนั่งบนเตียงด้วย
อา
แล้วก็ยืนด้วยอะไรประมาณเนี้ย
โอเคอืม
เหมือนเขาคุยอะไรกันนี่แหละ
ครับ
พี่เก่งเขาก็เข้าเข้าไปเขาว่า อุ๊ย ขอโทษนะครับ พอดีผมเพิ่งมา ยังไงต้อง ต้องรบกวนด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะ
อา
ทางคนที่เขา ที่เขายืนกันอยู่เจ็ดแปดคนเนี่ย เขาก็หันมามองหน้าพี่เก่ง แล้วเขาก็เหมือนกับอารมณ์ประมาณแบบว่า เออ มีคนเข้ามาใหม่เว้ยอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
นะฮะ พี่เก่งเขาก็เอาสัมภาระของเขาวาง ซึ่งพี่เก่งเนี่ยได้เตียงที่สามทางซ้าย
ครับ
นะครับ เพราะว่าที่ที่เขาบอกว่าได้เตียงที่สามทางซ้ายเนี่ย เพราะว่ามันเป็นเตียงเดียวที่ค่อนข้างที่จะว่างแล้วก็เรียบร้อย ไม่เหมือนเตียงอื่น
อา อา
เขาก็เอาของไปวางไว้ แล้วเขาก็เดินออกมาอาบน้ำนู่นนี่นั่นนะครับ พอเข้ามาในห้องอีกทีหนึ่ง ทุกคนที่อยู่ในเตียงสุดท้ายที่ผมว่าเนี่ย กลับมาที่เตียงตัวเอง ประจำเตียงตัวเองแต่ละเตียงเลย
อืม อืม
พี่เก่งเขาค่อยๆเดินด้วยความเกรงใจนะครับ ค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินไป ทีนี้พอล้มตัวลงนอนกำลังจะห่มผ้า มีผู้ชายคนหนึ่งครับ เดินมาจากเตียงฝั่งขวา
ครับ
มาเปิดผ้าม่าน ซึ่งพอเปิดผ้าม่านปุ๊บ มันก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นประตูกระจกครับ
อืม
แล้วข้างหน้าพอพอเดินผ่านประตูประตูกระจกเข้าไปเนี่ย ก็จะเป็นคล้ายๆเป็นระเบียง
อา
แล้วพอถัดจากระเบียงก็เหมือนเป็นถนนเป็นอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็จะมีไฟจากข้างทางส่องเข้ามา
อืม อืม
แล้วพี่ผู้ชายคนนั้นเขาก็ปิดไฟในห้อง ทางพี่เก่งเขาก็นึกในใจ เออ พี่คนนี้เขาก็มีมารยาทดีเนาะ เขาก็ปิดไฟในห้อง
อืม
แต่ว่าก็พอเหลือแสงไว้บ้างอะไรประมาณนี้นะครับ
ครับ
พี่เก่งเขาก็เตรียมตัวจะนอน ก็พรุ่งนี้เช้าต้องไปเที่ยวนะ ทีนี้ผมให้พี่นัทนึกภาพตาม ถ้าสมมติว่าเวลาพี่นัทอะกำลังจะหลับหรือหลับตาเนี่ย
อืม
ถ้ามันมีแสงไฟอยู่บริเวณด้านนอกอะ
อืม
ตาเราอะมันจะไม่ได้มืดสนิท
อา ถูก มันจะมีแวบ
มันคล้ายๆมันมีแสงว่าใช่
ๆๆอืม
มันจะมีแสงเหมือนแสงเข้ามาในตานะครับ
อืม
ทีเนี้ยระหว่างที่พี่เก่งเขากำลังจะใกล้ๆหลับเนี่ย ปรากฏว่ามันเหมือนมีวัตถุหรือมีอะไรบางอย่างอะมาบังแสงเขา มาบังแสงที่มันอยู่ที่ตาเนี่ย
อา
ซึ่งมันก็จะมืดถูกต้องใช่ไหมพี่นัท
ถูกครับ
เขาก็ลืมตาตื่นขึ้นมา ปรากฏว่าเป็นผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้เห็นหน้านะฮะ
อา
แต่รู้ว่าเป็นผู้ชาย
อา
มายืนอยู่บริเวณปลายเตียงของพี่เก่ง
ครับ
แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ทางพี่เก่งเขาก็แบบตกใจว่าเฮ้ย เรานอนผิดเตียงหรือเปล่า นี่เรามานอนเตียงเขาไหมหรืออะไรประมาณนี้นะฮะ
อา อา ๆ ๆ
ทางพี่เก่งเขาเขาก็พูดออกไปว่าเฮ้ยพี่ครับผมผมนอนเตียงพี่หรือเปล่า แต่ระหว่างที่เขาพูดอ่ะ มือเขาก็พยายามคลำบริเวณหัวเตียงที่เขาเอาสัมภาระเขาวางไว้นะครับ
ครับ
ปรากฏมันก็ยังเป็นกระเป๋าเขาอยู่พี่เก่งเอ้ยพี่พี่พี่นัทครับ
อา
ก็ยังเป็นกระเป๋าเป็นสัมภาระของเขาอยู่ครับ
ครับ
พอหันมาดูอีกทีเนี่ย ปรากฏว่าผู้ชายคนนั้นอะเปิดประตูออกไป แล้วก็เดินออกไปเลย
อ้าว
เขาก็งงใครวะ
เออ
หรือว่าคนจะมาเข้าห้องผิดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะฮะ
อา อา
พี่เก่งก็เอาไม่ได้สนใจก็หลับต่อไป ทีนี้ หลับไปได้ช่วงช่วงระยะหนึ่งครับ เขารู้สึกว่าเขาหายใจไม่ออก เหมือนแน่นหน้าอก เหมือนเหมือน
ครับ
อาการแปลกๆ
อืม
เขาก็เลยลืมตาขึ้นมา
อืม
ปรากฏว่าเขาเห็นผู้ชายคนนั้นคนเดิมครับ แต่ตำแหน่งการยืนของผู้ชายคนนั้นเปลี่ยนไปครับ เขาไม่ได้ยืนที่ปลายเตียงครับ
ครับ อืม
แต่เขามานั่งบนหน้าอกของพี่เก่งฮะ
นั่งเลย
นั่งเลยครับ
บ้า ใครจะเป็น อุ๊ย ใครจะมานั่ง
มันนั่ง
อืม
มันนั่งอยู่บนหน้าอกเลย
อืม
แล้วเขาก็แบบ เหมือนมันอารมณ์ตกใจอ่ะ แล้วแล้วผู้ชายคนที่มันนั่งอ่ะ เขาตะโกนแบบสุดเสียงเลยว่า มึงมานอนที่กูทำไม นี่ที่กูออกไปอะไรประมาณเนี้ยฮะ
ครับ
พี่เก่งเขาก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเลยครับ ตื่นขึ้นมาเสร็จปุ๊บ เขาก็เลยไปหาไอ้สวิตช์ไฟอะนะ พอเจอสวิตช์ไฟเขากดสวิตช์ไฟปุ๊บ ปรากฏว่าสิ่งที่เห็นคืออะไรรู้ไหมครับพี่นัท
อะไรอะ
ไม่มีใครอยู่ในห้องเลยสักคนครับ
บ้า แล้วที่ ที่แยกย้ายไปแต่ละเตียงล่ะ
พอเขาเปิดไฟไม่มีใครอยู่เลยครับ เตียงว่างเปล่า
เฮ้ย
เขาอยู่ในห้องนั้นคนเดียว
อะ โอเค ถ้าเขาบอกเขาอยู่ในห้องนั้นคนเดียว
อืม
แล้ว ล แล้ว แล้วที่เมื่อกี้ต้าเล่าให้ฟังว่า แต่ละคนแยกย้ายไปตรงเตียง
อืม
โอเคแหละ
อืม
เตียงมันก็ต้องยับต้องยู่มั่งสิอะ
ใช่ครับแต่นี่คือเตียงเป็นระเบียบเรียบร้อย
เออ ตึง
ตึงผ้าห่มก็คือพับเป็นระเบียบเรียบร้อยเลย พี่เก่งเขาก็ตกใจครับพี่นัทครับ
เฮ้ย เออ
รีบคว้ากระเป๋าคว้าสัมภาระอะไรได้ออกมา
ครับ
บริเวณหน้าเคาน์เตอร์
ครับ
เจอคุณลุงครับที่กำลังนอนอยู่
อืม
คุณลุงเขานอนที่เคาน์เตอร์เลยครับ เขาก็เลยออกมาเรียกคุณลุง คุณลุง โอ้ยเนี่ยผมเจอผีหลอกเนี่ย ลุงเขาถามผีหลอกอะไร
อา
เขาก็เล่าให้ฟังเหตุการณ์ทั้งหมดนะฮะ เนี่ยมีคนอยู่ในห้อง ลุงบอกจะบ้าเหรอ มีใครอยู่ในห้อง มีพ่อหนุ่มคนเดียวเลยที่เช็คอินเนี่ยคืนนี้ทั้งคืนก็มีพ่อหนุ่มคนนี้ที่นอนอยู่ที่นี่แหละ
อ้าว
พี่เก่งเขาก็ไม่เชื่อครับเขาบอกจะเป็นไปได้ยังไงลุงก็ผมเข้าไปผมเจอคนอยู่ในห้องอ่ะคุณลุงเอาสมุดที่เซ็นชื่อจำได้ใช่ไหมครับ
จำได้ครับ
เอามาเปิดให้ดูมีชื่อพี่เก่งแค่คนเดียวครับ
คนอื่นไม่มี
ไม่มีครับ
พี่เก่งพักคุณอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวในโรงแรมครับอยู่ในโฮสเทลเนี่ยครับ
โอ๊ย อ้อ
เขาก็ด้วยความแบบเขาจิตจิตเตลิดแล้วอ่ะคุณลุงก็บอกเอาเอาใจเย็นๆนะใจเย็นๆพี่เก่งเลยบอกว่าลุงเอางี้แล้วกันผมมันนอนตรงโซฟาบริเวณที่รับแขกแล้วกันนอนกับลุงเนี่ย
อืม
อย่างน้อยอุ่นใจครับ
ครับ
มีลุงอยู่เป็นเพื่อนยังมีไฟมีอะไรอยู่หน้าเคาน์เตอร์ก็ยังรู้สึกอุ่นใจนะ
อืม
เขาก็นอนไปพอนอนไปเสร็จปุ๊บทีนี้เขาหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้เช้ามาอีกทีครับพี่นัทครับ
ครับ
มีเป็นวัยรุ่นผู้ชายคนหนึ่งมาปลุกแกมาปลุกพี่เก่ง
อา อา
บอกเอ้ยพี่พี่มานอนอะไรตรงนี้บอกเออพอดีพี่เจอเหตุการณ์แบบนี้ว่ะเขาก็เล่าให้เด็กคนนั้นฟังเขาเลยบอกว่าพี่ไม่อยู่แล้วเดี๋ยวพี่เช็คเอาท์เลย
อา
เด็กผู้ชายคนนั้นเขาก็โอ้พี่เจออะไรไร้สาระอะไรประมาณนี้เขาเหมือนกับอารมณ์ประมาณเด็กวัยรุ่นน่ะพี่นัท
ครับ ครับ
เขาไม่เชื่อเนาะเขาก็เลยเดินออกไปทีนี้พอเดินออกไปได้ประมาณสักพักหนึ่งปรากฏว่าเขาลืมกระเป๋าครับ
คือพี่เก่งลืมกระเป๋าเหรอ?
เขา ลืมกระเป๋าไว้ที่โซฟาที่นอนกับลุงอ่ะ
โอ้โฮ อ้อ
เขาก็เลยต้องต้องเอากระเป๋าอ่ะพี่นัทมันไม่มันไม่ว่าไม่ได้อ่ะ
อืม
ก็เลยต้องเดินกลับไปที่โฮสเทลครับพอเดินเข้าไปปรากฏว่ากระเป๋าก็ยังอยู่บนโซฟาเหมือนเดิม
ครับ
แต่เด็กคนนั้นไปไหนไม่รู้แล้ว
อา
อาจจะไปทำอะไรหลังโรงแรมหรืออะไรสักอย่างที่เขาคิดนะ
อืม ๆ
เขาก็ไปหยิบกระเป๋าขึ้นมาปรากฏว่าสิ่งพอเขาหยิบกระเป๋ามาเนี่ยเขาเจอเป็นลักษณะเหมือนเป็นกระดาษสี่เหลี่ยมวางอยู่ใต้กระเป๋าเขา
อา
เขาก็ด้วยความสงสัยนะเขาก็ไปดูครับค่อยๆยื่นหน้าไปดูอะไรเงี้ยปรากฏว่าข้างหลังไอ้กระดาษนั้นนะเขียนว่าชาตะมรณะ
คือไรอะ
แล้วก็ลงวันที่ไว้ด้วย
อา
แล้วข้อความที่ต่อจากชาตะมรณะก็คือด้วยรักและอาลัยจากแม่
ครับ
พี่เก่งเขาแบบมันเกิดอะไรขึ้นกับเขาเนี่ยเขาก็เลยหยิบไอ้กระดาษแผ่นนั้นขึ้นมาปรากฏว่ามันเป็นรูปถ่ายครับ
เออ
มันเป็นรูปถ่าย
ครับ
เขาก็เลยคลิกรูปถ่ายนั้นขึ้นมาดู รูปถ่ายนั้นนะมันเป็นรูปถ่ายของเด็กผู้ชายคนที่มาปลุกเขาตอนเช้าอะครับ
บ้าจริงดิ
ใช่ครับ
เฮ้ย
แต่รูปถ่ายนั้นมันไม่ใช่รูปถ่ายหน้าศพครับพี่นัท มันเป็นรูปถ่ายที่เด็กผู้ชายคนนั้นผูกคอตายครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ จะมีใครทำแบบนั้นน่ะ
บริเวณคือที่ที่ผูกคอตายเนี่ยมันอยู่บริเวณหลังโรงแรมครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับพี่นัท
ฮะ เพราะว่าอะไร
ผมจะเฉลยตรงนี้ให้พี่นัทฟัง พี่นัทจำได้ใช่ไหมครับว่าตอนที่มีผู้ชายคนหนึ่งที่ว่ามาเปิดผ้าม่านและแสงไฟจากข้างนอกมันเข้ามา
จำได้
จำได้ใช่ไหม
จำได้
พอพี่เก่งอ่ะเห็นรูปถ่ายรูปรูปถ่ายของเด็กผู้ชายที่ผูกคอตายไปนั้นอ่ะ
อา
แล้วเดินออกมาจากโรงแรมอะครับ
อา
ปรากฏว่าไอ้โซนหลังโรงแรมที่เป็นริมระเบียงอ่ะพี่นัท มันเป็นฮวงซุยครับ
มันไม่มีถนน
แต่หลังกำแพงโรงแรมคือเป็นฮวงซุยเลยครับ
เฮ้ย
เป็นวิวแบบริมระเบียงเลย หลุมฝังศพนี่คือแบบเต็มไปหมดเลย
อา ครับ
ผม
โอ้โฮ
ผมข้ามตอนที่พี่เก่งอ่ะเดินออกจากประตูโรงแรมหลังจากที่เอากระเป๋าแล้วเห็นเห็นรูปเด็กผู้ชายคนนั้นผูกคอตายแล้วนะครับ
อา
ระหว่างที่เขากำลังจะออกมาจากโรงแรมเนี่ยปรากฏว่าสายตาเขาก็ไปเห็นครับ เป็น รูปถ่าย ที่แขวนไว้อยู่บริเวณเหนือเคาน์เตอร์ครับ
อย่าบอกนะ อืม
เป็นรูปของคุณลุงคนนั้นครับ
อื้อฮื อ
แล้วเขียนว่าชาตะมรณะ
ลุงก็ตายแล้ว
ลุงก็ตายแล้วครับ พอพี่เก่งออกมาจากโรงแรมใช่ไหมฮะ
อ้อ
เขาก็เห็นว่าเป็นไอ้ตรงหลังโรงแรมที่เป็นวิวริมระเบียงอ่ะ ก็เห็นเป็นฮวงซุยเขาก็เลยรีบวิ่งออกมาจากโฮสเทลตรงนั้น
ครับ
ปรากฏว่าวิ่งออกมาเนี่ยเจอคุณลุงคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์เป็นชาวบ้าน
อืม
เขาก็รีบโบกลุงลุงลุงจอดหน่อยพาผมออกจากไอ้จากที่นี่หน่อย
ครับครับ
ลุงเขาก็งงๆเลยไอ้ผู้ชายคนนี้มันเป็นใครอยู่ดีก็มาคร่อมมอเตอร์ไซค์เขาเลยอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้คุณลุงคนนี้ฟัง
ครับ
คุณลุงคนนี้จอดมอเตอร์ไซค์ครับ แล้วหันมามองหน้าพี่เก่งแล้วพูดว่าอะไรรู้ไหมครับ
อะไรครับ
เจอแล้วเหรอ ชาวบ้านแถวเนี้ยเขาเจอกันหมด ลุงตอบมาหน้าตาเฉยเลยครับ
เหรอ
พี่เก่งเขาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
อ้อ
มันเกิดท้าถามคุณลุงนะคุณลุงเขาเล่าให้ฟังว่า โฮสเทลเนี่ยแต่ก่อนเนี่ยคนก็มาค่อนข้างเยอะมีลูกของลูกค้าอะไรประมาณเนี้ยจน
ครับ
มันเกิดเรื่องของพิษเศรษฐกิจด้วยนะครับ
อืม
โรงแรมก็ไม่ค่อยมีคนมาเข้า
อืม
คุณลุงเนี่ย คุณลุงที่ที่ที่อยู่เคาน์เตอร์ในโรงแรม
อืม
เขาเป็นเจ้าของโฮสเทลนี้ และเขาก็รักที่นี่มาก
ครับ
เขาก่อร่างสร้างมันขึ้นมาด้วยกับน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง
อืม
จนเขาเหมือนกับเขามีโรคประจำตัวครับพี่นัท แล้วเขาก็เสียชีวิตตรงเคาน์เตอร์ตรงนั้นเลย
โอ้โฮ
นั่งเสียชีวิตตรงนั้นเลยนะฮะ
ครับ ๆ
จนพอเสียชีวิตไปเนี่ย ทีนี้คนที่จะมาดูแลกิจการนี้ต่อก็เป็นลูกชายของเขา
อา
ซึ่งลูกชายของเขาเนี่ยด้วยความที่เป็นคนรักพ่อมากๆนะครับ เขาก็เหมือนเขาตรอมใจอ่ะ เขาทำใจไม่ได้กับกับการเสียพ่อไปอ่ะ
อืม
เขาก็เลยคิดสั้นครับ ไปผูกคอตายบริเวณหลังโรงแรมที่เป็นต้นไม้ต้นต้นที่อยู่บริเวณหลังโรงแรมครับ
อย่าบอกนะ ไอ้เด็กคนที่มาปลุกนั่นก็คือลูกชายของคุณลุง
เขาคือลูกชายของคุณลุงครับ
โอ้โฮ ครับ
แล้วที่เขียนว่าด้วยรักและอาลัยจากแม่ก็คือ แม่เขาเนี่ย วันที่มาวันที่มาเก็บศพก็จะมีเจ้าหน้าที่อะไรมาเนี่ยแล้วเขาเจ้าที่เขาจะถ่ายรูปศพไว้เนาะพี่นัทเนาะเพื่อเป็นหลักฐานหรืออะไรบางอย่าง
อา อา ๆ
คุณแม่เขาเหมือนกับไปขอขอรูปถ่ายจากเจ้าหน้าที่ บอกว่าเหมือนกับฉันขอรูปนี้ได้ไหม
อา
คือจะเก็บไว้อะแทนแทนใจตัวเองว่าแบบลูกเราอะไรประมาณเนี้ย
อืม
แล้วก็เขียนชาตะมรณะไว้ แล้วก็เขียนว่าด้วยรักและอาลัยจากแม่ครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดครับพี่นัทครับ
โอ้โฮ เดี๋ยวนะ แล้วสิ่งหนึ่งที่มันอยู่ในหัวตอนนี้เลยคือ สรุปแล้วไอ้โรงแรมเนี้ยมันเป็นโรงแรมร้างหรือโรงแรมที่มีคนอยู่
เอาตรงๆนะคำถามเนี้ยก็ตอบไม่ได้นะพี่นัท
อ้อ
เพราะสิ่งที่พี่เก่งเขาเข้าไปที่น้องเขาเล่าให้ผมฟังคือทุกอย่างมันดูโอเคทุกอย่างมันดูปกติเลยครับไฟก็เปิดในห้องก็เปิดแอร์ได้คือทุกอย่างน้ำท่าอาบได้ปกติเลยอ่ะ
อ้อ
คือเหมือนแบบโรงแรมนี้มันไม่ได้เป็นโรงแรมร้างอ่ะ
ครับ
แล้วแล้วนะครับวันนั้นที่ผมคุยกับน้องเขาเนี่ย
อืม อืม
ผมผมเชื่ออย่างหนึ่งครับพี่นัทว่า ผมว่าพี่นัทก็น่าจะเชื่อ ด้วยความเป็นสถานที่ที่มันรกร้างมานาน เหล่าดวงวิญญาณก็จะมาจับจองที่ต่างๆในสถานที่รกร้างใช่ไหมครับ
อืมเขาเชื่อกันแบบนั้น
แล้วผมก็เชื่อว่าดวงวิญญาณ เจ็ดแปด คนเนี่ย น่าจะมาจากฮวงซุย
แต่ แต่ได้ไหม
ครับ
แต่ต้าเล่าให้ฟังว่าพี่เก่งเข้านอน ปิดไฟ
ครับ
เห็นผู้ชายคนหนึ่งมายืนอยู่ตรงปลายเท้า
อืม อืม
แล้วคนนั้นเดินออกไป สักพักเดินเข้ามา
อืม
ทีนี้มานั่งอยู่บนตัวของพี่เก่ง แล้วบอกว่า นี่ที่นอนกู
อืม
มึงมานอนทำไม
อืม
นั่นแสดงว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ของเขา
ผม เชื่อแบบพี่นัท แล้วผมก็มีอีกเหตุผลหนึ่งก็คือ ที่ผมบอกว่าที่น้องเขาบอกนะในห้องมันมีแปดเตียงใช่ไหมครับ
ถูก
แล้วนับคนได้ประมาณเจ็ดแปดคนแสดงว่า เตียงมันถูกจับจองโดยวิญญาณไปทั้งหมดแล้ว
โอเคถ้างั้นเข้าใจกัน เข้าเข้าเข้าเหมือนที่ ที่ต้าบอกได้เลย
อืม
คือโอเคลงแล้วไม่รู้มันร้างหรือไม่ร้างนะแต่ด้วยความที่ไม่มีคนอยู่มันอาจจะเป็นวิญญาณที่อยู่นะ
ครับ
หลุมฝังศพข้างๆก็ได้แล้วก็มาอย่างที่อย่างที่ต้าบอกมาจับจองเตียงไว้แล้ว
ครับ อืม
คงโอเคแหละหนึ่งมันมีได้สองช้อยหนึ่ง อาจจะเป็นวิญญาณข้างหลังนั้นก็ได้
ครับ
สอง เตียงนั้นอาจจะมีคนเสียชีวิตก็ได้
อาจจะเป็นไปได้ครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ที่สงสัยเลยคืออะไรรู้ป่ะ
ครับ
รูปภาพครับ
ครับ
รูปภาพของเด็กคนที่มาปลุกพี่เก่งอ่ะ
อืม
ซึ่งพี่กำลังคิดอยู่ว่า เขาเขียนว่าด้วยรักและอาลัยถูกไหม
ครับ
โอเค ถ้าอันนี้ถ้าบอกว่าเป็นรูปของน้องคนนั้นตอนที่ยังมีชีวิตอยู่
อืม อืม
อันนี้เข้าใจได้เลย
ครับ
แต่ ทำไมแม่ต้องเอารูปที่น้องคนนั้นผูกคอ
อืม
มาอยู่ในใบนั้นแล้วก็เขียนว่าด้วยรักและอาลัย
ครับ
คำถามคือเพราะอะไรอ่ะ
ผม อันนี้ให้ผมเดานะให้ผมคิดเองนะเพราะว่าเจ้าของเรื่องก็ไม่ใช่ผมอะพี่
อ่าอ่า
ผมเดาว่าเหมือนกับเป็นสิ่งสุดท้ายที่ ที่แม่เขาจะได้เห็นลูกเขาอะ ในในในสภาพที่แบบเขาจากไปแบบ
โอ้ย เอาจริงๆนะพูดกันภาษาชาวบ้านขอโทษนะ พี่ว่าไม่มีใครทำแน่นอน อ่ะนึก
ผม
นึกถึงเราดิอ่ะ
ผมผมก็ไม่ทำเป็นผม
ถูกถูกถูกไหมอาจจะถามต้าต้าทำไหมอ่ะ
ไม่ทำ
พี่ก็ไม่ทำ
<chuckles>
คือคือคือโอเค เอ่อคนที่เรารู้จักเสียเรายังไม่อยากไปดูศพเลยเราเรารู้สึกอยาก
ใช่ใช่ใช่
อยากจะเห็นภาพเขาตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่นึกออกไหม
อืมอืม
แต่นี่แม่เลยนะ
ครับ
ที่เขียนว่าด้วยรักและอาลัยจากแม่
ครับ
เฮ้ยต้า พี่ว่าต้องมีอะไร
ผมก็พยายามจะคิดว่ามันต้องมีอะไรนะแต่ด้วยความที่แบบน้องเขาเล่ามาแค่เนี้ยจริงๆอะพี่นะอืม
อืมอืมอืมโอเคแค่นี้ก็ถือว่าขอบคุณแล้วเอาเอาเป็นว่าฟังเพื่อความบันเทิงแล้วกันเนาะ
ครับ
นะครับ
เป็นเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งก็แล้วกัน
เออเราก็ไม่รู้ว่าโรงแรมนั้นโฮสเทลนั้น มันร้างหรือเปล่า
ครับ
หรือว่ามีคนอยู่หรือเปล่าหรือว่าอาจจะมีคนอยู่แหละ
อืม
แต่ว่าเราไปตอนที่ พนักงานเขาเลิกงานกันแล้ว
ครับ
ก็เป็นพนักงานต้อนรับที่เป็นผีและมีเพื่อนร่วมห้องที่ เป็นผีอีก
ครับ
โอ้โห ขอบคุณมากนะต้า
ครับพี่นัท
นะครับ